นิทานชาดกเรื่อง ฉัตตฤๅษียึดอำนาจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตปกครองกรุงพาราณสี พระองค์ได้ยกพลทหารทั้งกองทัพไปตีนครสาวัตถี แล้วจับพระเจ้าโกศลขังคุกไว้ ครั้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัตยึดแคว้นโกศลได้แล้ว ก็ทรงแต่งตั้งคนของพระองค์เป็นข้าหลวงให้ดูแลเมืองสาวัตถี รับสั่งให้เอาทรัพย์บรรจุใส่ตุ่มโลหะ ฝังไว้ในอุทยานที่เมืองพาราณสี กล่าวถึงพระโอรสของพระเจ้าโกศล มีพระนามว่าฉัตตกุมาร พระองค์ทรงหนีรอดจากการโจมตีครั้งนั้น แล้วได้ไปศึกษาเล่าเรียนไตรเพท และศิลปศาสตร์ สิบแปด ประการ ในเมืองตักกศิลา ทรงเที่ยวศึกษาไปทุกสำนัก จนถึงปัญจตคามแห่งหนึ่ง ในป่าแห่งนั้นมีพระฤาษีห้าร้อยรูป ตั้งอาสมอยู่ ฉัตตกุมารมีความคิดอยากจะศึกษาหาความรู้จากสำนักฤาษีแห่งนี้ จึงตัดสินใจออกบวช และด้วยความเก่งกล้าสามารถของฉัตตกุมาร จึงได้เลื่อนขั้นเป็นอาจารย์ของบรรดาฤาษีเหล่านั้น วันหนึ่ง ฉัตตกุมารฤาษีได้ถามคณะฤาษีว่า ทำไมพวกท่านถึงอยู่แต่ถิ่นกันดารอย่างนี้ ไม่ชอบอยู่ในถิ่นเจริญบ้างหรือ คณะฤาษีตอบว่า เราไม่กล้าไป เพราะกลัวจะถูกถามปัญหา หรือกล่าวคำอนุโมทนา หรือแม้แต่กล่าวมงคลต่างๆ เมื่อกล่าวไม่ได้ เราก็จะถูกตำหนิติเตียน ฉัตตกุมารจึงกล่าวว่า ไม่ต้องกลัวหรอก ที่พวกท่านกล่าวมานั้น เราทำเป็นหมดแล้ว จากนั้นก็พาพวกฤาษีเข้าไปในเมืองพาราณสี ครั้นเมื่อพระราชาทรงเห็นคณะฤาษีเข้า ก็รับสั่งให้เข้าไปเชิญ ให้เข้าพักในพระราชอุทยาน เช้าวันรุ่งขึ้น พระราชาทรงเห็นคณะฤาษีออกบิณฑบาตก็เกิดความเลื่อมใส จึงนิมนต์ให้ไปฉันอาหารในท้องพระโรง ฉัตตกุมารฤาษีผู้มีความเฉลียวฉลาดในการตอบปัญหาและอนุโมทนา พระราชาเกิดพอพระทัยมาก จึงทูลนิมนต์คณะฤาษีให้พักอยู่ในอุทยานต่อไป เนื่องจากความเชี่ยวชาญเรื่องมนต์ของฉัตตกุมาร เมื่อร่ายมนต์จึงรู้ว่ามีขุมทรัพย์ของพระบิดาของตนฝังอยู่ในอุทยานแห่งนี้ จึงตัดสินใจบอกความจริงแก่คณะฤาษีว่า แท้จริงแล้วตนเป็นพระโอรสของพระเจ้าโกศล ขณะนี้ตนกำลังจะยึดราชสมบัติคืนจากพระเจ้าพรหมทัต แล้วกลับไปครองเมืองตามเดิม จึงถามคณะฤาษีว่า พวกท่านเห็นด้วยหรือไม่ ฤาษีทั้งคณะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเราเห็นด้วยกับท่าน จากนั้นฉัตตฤาษีได้ช่วยกันทำกระสอบเพื่อที่จะเอาไปใส่สมบัติ พอตกดึกก็ได้ช่วยกันขุดขุมทรัพย์ขึ้นมาใส่กระสอบ แล้วนำเอาหญ้ามาใส่ไว้ในตุ่มแทน จากนั้นก็ทรงรีบออกเดินทางในคืนนั้น พอถึงเมืองสาวัตถีก็ได้จับข้าหลวงขังคุกไว้ แล้วทรงยึดราชสมบัติ และช่วยกันซ่อมแซมประตูเมือง ป้อมค่าย อย่างแน่นหนาแข็งแรง เพื่อป้องกันข้าศึก จากนั้นพระองค์ก็ทรงขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อไป เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทราบข่าวเรื่องคณะฤาษีขนขุมทรัพย์ไปจนหมด พระองค์ทรงรู้สึกเสียดาย และทรงเศร้าพระทัยเป็นอย่างมาก ได้แต่พร่ำเพ้อว่า หญ้าของใครหนอ อำมาตย์คนสนิทเห็นแล้วรู้สึกสงสาร คิดหาทางให้พระราชามีสติกลับมาเหมือนเดิม จึงกราบทูลว่า พระองค์จะมัวแต่พร่ำเพ้อถึงหญ้า ว่าผู้ใดกันเป็นผู้นำมาถวายพระองค์ พระองค์ทรงมีพระราชภารกิจอีกมากมายพระเจ้าข้า พระราชาทรงตรัสว่า ฉัตตฤๅษีผู้เป็นพรหมจารี เป็นพหูสูตร เราให้ที่พักอาศัยแก่เขาแท้ๆ เหตุไฉนเขากลับลักเอาทรัพย์ของเราไปจนหมด เหลือไว้แต่หญ้าในตุ่มแทน อำมาตย์จึงทูลว่า การที่ฉัตตฤๅษีขนเอาทรัพย์ของพระบิดาตน เอาหญ้าใส่ตุ่มไว้แทน แล้วหนีไป ก็เปรียบเหมือนกับผู้ถือเอาทรัพย์ของตนไปหมด ไม่ถือเอาของที่ไม่ใช่ของตนไป ใยพระองค์จะมาร่ำไห้เสียใจอยู่ทำไมกัน พระราชายังทรงตรัสอีกว่า นี่ไม่ใช่นิสัยของผู้มีศีล และประพฤติพรหมจรรย์เขาทำกัน แต่เป็นนิสัยของคนพาลต่างหาก เมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้ระบายออกมาแล้ว ความเศร้าโศกเสียใจก็หายไปจากพระทัย พระองค์จึงกลับมาครองราชย์โดยธรรมต่อไป นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าของสิ่งนั้นไม่ใช่ของเรา สักวันเจ้าของเขาจะมาเอาคืน คนที่ดีแท้จะไม่กล้าทำเลว พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่พึงหาทรัพย์ด้วยการคดโกง